อีสานม่วนซื่นมื้อนี้พี่น้อง มีนิทานก้อมมาฝาก <laughs> ผู้ใดอยากฟังนิทานก้อมเนี่ยพี่น้องยกมือขึ้น สำหรับนิทานมื้อนี้พี่น้อง ขวัญข้าว รวงทอง สิเว้าเรื่องอ้ายเจิด บักเจิด บักเจิดนี่ล่ะ <laughs> สำหรับอ้ายเจิดพี่น้องครับผม เรื่องความเป็นไปเป็นมากะ <laughs> ลาวก็บ่หล่อปานใดดอกพี่น้อง สำหรับอ้ายเจิดก็ได้ <laughs> อันหล่อสู้ขวัญข้าวบ่ได้ดอก <laughs> แต่ว่าอ้ายเจิดนี่พี่น้อง ผู้สาวหลายหลายพี่น้อง ไปไสผู้สาวติดเป็นปุ่มเป็นโงนซะแล้วล่ะ เมียอ้ายเจิด 10 กว่าคนครับผม สุดยอด ไปไสมาไสผู้สาวติดเมิดครับผม สำหรับอ้ายเจิดนี่ก็เจิดสมชื่อพี่น้อง เจิดไปเจิดมา <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องครับผม สำหรับอ้ายเจิดครับผม ก็เป็นคนขับรถให้นายพลนะผม ขับรถให้ท่านนายพลซะละ ไปกับท่านนายพล ไปไสผู้สาวติดเป็นปุ่มเป็นโงน จนว่านายพลสงสัยซะละ ก็เลยเอิ้นอ้ายเจิดมาถามซะแล้ว เฮาถามโตแน่ว่าซั่นว่า นายพลว่า โตมีของดีอีหยังผู้สาวคือติดหลายแท้ หล่อคือบ่หล่อปานใดว่าซั่นว่า อันสู้ขวัญข้าวบ่ได้เด้เบิ่งทรงว่าซั่น นายพลก็ได้ นายพลรู้จักขวัญข้าวเสยพี่น้องเอ้ย อ้ายเจิดก็เลยบอกว่าสิยากหยังท่านนายพลว่าซั่นว่า มีคาถาดีว่าซั่นว่า ไปไสผู้สาวติดกันย้อนอันนี้ล่ะ เอาไปใช้ได้เลยว่าซั่นว่า พ่อแม่พี่น้องผู้ใดไปใช้ก็ไปใช้เด้อ อ้ายเจิดเลยบอกว่ามันสิยากอีหยังว่าซั่นว่า เห็นห้องผู้สาวเคาะประตูสามเทื่อ ป๊อก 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 สามเทื่อ ส่ำนั่นแหละ ผู้สาวหลงว่าซั่นว่า ผู้สาวรักผู้สาวหลงว่าซั่น แค่เคาะป๊อก ป๊อก ป๊อก สามเทื่อเด้อว่าซั่นว่า ห้ามเกินว่าซั่น นายพลก็เลย บ้า มันสิแม่นของมันบ่ว่าซั่นว่า ท่านนายพลได้ยินอ้ายเจิดเว้าแล้วก็อยากลองซะแล้ว ไปลองกับเมียอยู่บ้านเบิ่งกันนะว่าซั่นว่า เมียสิฮักสิหลงบ่ว่าซั่นว่า บ่ทันไปก่อกล้าลองกับผู้สาวซะละครับผม ท่านนายพล พอท่านนายพลไปถึงห้องพี่น้องเอ้ย ยามกลางคืน กลับมากับอ้ายเจิดนี่ล่ะ อ้ายเจิดไปส่งแล้ว อ้ายเจิดกลับเมียนอน นายพลกลับไปฮอดห้อง ลองใช้กับเมียก่อนกันนะว่าซั่นว่า ก็เลยเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกสามเทื่อซะแล้ว เมียนายพลฮ้องขึ้นมา อ้ายเจิดมาแล้ว ว่าซั่นว่า นายพลสงสัย เอ๊ะ เคาะสามเทื่อคือเอิ้นว่าอ้ายเจิดมาแล้วเนาะว่าซั่นว่า ก็ได้แค่สงสัยครับผม เอาไปเอามาพี่น้องครับผมไอ้เจิดเล่ากะล้มป่วยลงไปบ่ฮู้ว่าเป็นโรคภัยอีหยังก็บ่รู้คือกันพี่น้อง ปรากฏว่าไอ้เจิดตายพี่น้อง <laughs> ในมื้องานผมมาเผาศพไอ้เจิดพี่น้องเอ้ย เมีย10กว่าคนนั่งไห้อยู่ครับผม แล้วก็ผู้เสียผู้สาวละแวกนั้นเต็มชีพครับผมนั่งมาอาลัยอาวรณ์นำไอ้เจิดเมิดบ้านเมิดเมืองอยู่หั่น ไอ้เจิดเรามีของดีอีหยังผู้สาวหลงผู้สาวไหลพี่น้องครับผม เอาไปเอามาสัปเหร่อเลยสงสัยซะล่ะ บ้าเจิดนี่มันยังดีวะว่าซั่นว่าหล่อก็จังบ่หล่อว่าซั่นว่า ก่อนสิเอาไอ้เจิดเข้าเผาพี่น้อง สัปเหร่อก็เลยสงสัยกูเปิดเบิ่งกันนะไอ้เจิดมันมีหยังดีวะว่าซั่นว่า ว่าจะเปิดเบิ่งสักลายสักยันต์บ่ซั่นนี่วะมีของดีอิหยังในตัวไอ้เจิด ก็เลยตัดสินใจเปิดเบิ่งพี่น้องครับผมสัปเหร่อก่อนสิเอาไปเผาก็เลยเปิดเบิ่ง ปรากฏว่าสัปเหร่อตกใจพี่น้อง พอไปเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งอวบพี่น้องโอ้ย สัปเหร่อเห็นแล้วตกใจปาดว่าซั่นว่า ทั้งขาวทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งอวบทั้งอัน ดีๆอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เป็นอีหยังอยู่พี่น้องเอ้ยคือคนลนอยู่ว่าซั่นว่าสัปเหร่อว่า สัปเหร่อว่าสิเผาก็เลยเสียดาย บ้าคันสิเผาคือจังสิเสียดายแท้ว่าซั่นว่า เอาปาดไปเบิ่งกันนะมันคืองามแท้ว่าซั่นว่าสัปเหร่อว่า สัปเหร่อตัดสินใจพี่น้องสัปเหร่อตัดสินใจปาดเอาของไอ้เจิดมาไป พอปาดมาแล้วพี่น้อง ก็ห่อใส่ผ้าห่อใส่ผ้าอย่างดี สิเอาไว้ใส่ก็ย่ำมันเน่าพี่น้องเอ้ย สัปเหร่อก็เลยตัดสินใจเอาใส่ตู้เย็นไว้ ย่านมันเน่าซั่นดอกว่า บังเอิญพี่น้องครับผมสำหรับเมียสัปเหร่อ เมียสัปเหร่อกำลัง สิหาให้เน่าเฮ็ดเน่ากินพี่น้องครับผมให้ผัวกินแซ่บๆกันแน่มื้อนี้ว่าซั่นว่าได้อีหยังกินเนาะเปิดตู้เบิ่งพี่น้อง เมียสัปเหร่อเลยพอห่อที่ ของไอ้เจิดนั่นแหละ เมียเพิ่นก็ได้มาเปิดเบิ่งพี่น้องครับผมเมียสัปเหร่อว่าสิมาเฮ็ดกับข้าวบ่ฮู้ว่าห่อนี่เป็นห่ออิหยังสิเฮ็ดให้กินแซ่บๆเบิ่งกันนะว่าซั่นว่า พอแต่เมียสัปเหร่อเปิดได้เท่านั้นล่ะพี่น้อง เมียสัปเหร่อฮ้องขึ้นว่าไอ้เจิดบ่น่าเลยว่าซั่นว่า อ๋อแต้มเตะลำแต้ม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  จบสละล่ะครับผมสำหรับนิทานเรื่องอ้ายเจิดเอาหัวพี่น้องหอดมองหัวแล้ว เอารายการอีสานม่วนซื่นนะผมเป็นยังไงครับผมทาง Facebook ครับผมโอ้ แต่ละคนฮ่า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 ว่าสันว่าหอดมองหัวเราเด้อพี่น้องโอ้อ้ายเจิดก็บ่ธรรมดาพี่น้องครับผม เอานิทานก่อนพี่น้องมื้อนี้จับมาฝากพี่น้องครับผมรายการอีสานม่วนซื่นนะผมภาษาไทยกด1ซาวแท็กกด2ไม่รู้เรื่องกด3นะผมรู้เรื่องบ่รู้เรื่องก็อยู่นำกันนะผมกับรายการอีสานม่วนซื่นนะผมกด4อยู่ด้วยกัน มาใหม่ๆพี่น้องท่ามกลางสายฝนสำหรับมื้อนี้ครับผมกับมีไอ้นิทานมาฝากพี่น้องเพราะว่าฝนตกนี่แหละ <laughs> เอาหมองในฝนตกแน่นอนครับผมมันตกหมดคืนมาทางพี่ครับผม กรมอุตุบอกว่า